นอกเหนือจากหุ้นนะคะ alternative asset อื่นๆนะคะน่าสนใจลงทุนหรือเปล่านะคะในมุมของพี่โรจน์ทองคำน่าสนใจหรือเปล่านะคะ cryptocurrency จังหวะนี้น่าสนใจหรือเปล่า
ทองคำน่าสนใจครับ ผมคิดว่ามันเปลี่ยนระยะยาวทองคำเนี่ยมันจะกลายเป็นทรัพย์ลงทุนแล้ว แล้วก็จากที่เราเคยลงทุนทองคำเฉพาะตอนที่เกิดปัญหาสงครามปัญหาความไม่แน่นอนเศรษฐกิจ มันจะกลายเป็นการลงทุนทองคำเพื่อเป็นทางเลือกเมื่อเทียบกับตราสารหนี้ของประเทศที่หนี้มันเยอะๆผมก็เชื่อว่าตรงนี้มันทำให้ภาพทองคำถ้ามันย่อลงมาแถวๆสัก
ค่ะ
สามพันสองร้อย สามพันหนึ่งร้อย อะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่สะสมได้ แล้วก็ไม่คิดว่าทองคำมันจะกลับไปต่ำกว่า สามพัน แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็น structural change ในแง่ของการใช้ทองคำแต่ก่อนหน้านี้ทุกคนมีเงินก็ซื้อพันธบัตรรัฐบาล ตอนนี้มันเริ่มมีคนไม่แน่ใจแล้วก็มาซื้อทองคำสะสมมากขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกับ Bitcoin นั่นแหละ ก็คือวัยรุ่นก็จะซื้อ Bitcoin ใช่ไหม แต่คนรุ่นเก่าๆหน่อยก็จะมาซื้อทองคำ แต่ใดก็ตามผมคิดว่าพวกนี้มันเป็นทางเลือกของการถือ
ค่ะ
currency ที่ถ้ายังมีความไม่แน่นอนเรื่อง budget ต่างๆเอง demand จะยังอยู่ และผมเชื่อว่านี่คือผลหลักเลยที่ทำให้ทองคำเองเนี่ยมันจะได้ความเชื่อถือจากนี้ไป
อืม
ก็คิดว่าเป็นโอกาสในการสะสมมากกว่าถ้ามันลง ซึ่งก็หวังว่าจะลงนะ
ค่ะ
ถ้ามันสงครามการค้ามันจบ
ค่ะค่ะแต่ว่าคือจะลงแรงๆขนาดว่าลงไปถอยจากจุดที่ก่อนที่เกิดสงครามการค้าหลักหลายๆร้อยเหรียญจาก สองพันหกร้อย ที่ขึ้นมาเนี่ยเอ่อไม่น่าจะเห็นช็อคที่ทำให้ทองลงรอบใหญ่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ผมมัน ผมคิดว่าไม่น่าหลุด สามพัน แล้วล่ะ